เพราะฉะนั้นไอ้สมุดตรงนี้นะครับ ไม่มีคำว่าไปเปลี่ยนชื่อใดๆทั้งสิ้น คุณไปเปลี่ยนก็คือต้องเป็นญาติกันจริงๆ เปลี่ยนได้ คือจะไม่ทำละตรงนี้แม่ไม่ทำละฉันจะยกให้ลูกฉันน่ะ ให้ลูกเขาไปสวมสิทธิ์แทนได้ไม่มีปัญหาเลย ก็เปลี่ยนชื่อไปก็จบ เอาไปขายเอาไปทำอะไรไม่ได้ ก็ทำกินไป ตลอดชีวิตยันหลานออกมาอีก ก็ให้หลานต่อไป ก็อย่างนั้น แค่นั้น ใช่ครับผมคุณแม่คณิษฐานะครับ เป็นแบบนั้นเลยนะครับ <coughs> เสน่หาไงเขาใช้กันบ่อย <laughs> เสน่หา71 ล้านไงดอกอ้อนะ เสน่หา71 ล้าน คิดว่าเขาจะให้ขนาดนั้นละ ทุกคนก็ตาโตมันนะถ้ารู้ข่าวนะ ถูกต้อง ภาษีอ่ะแพงมากแอดบอกได้เลย <coughs> แอดเคยไป อะไรนะเคยไปโอนบ้านโอนที่โอนอะไรอย่างเงี้ย FC โอ้โหภาษีโหด เป็นหมื่นๆอ่ะ <laughs> ภาษีแพงมาก เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแท้อย่างเงี้ยที่ดินอ่ะโอ้โหแพง เปลี่ยนชื่อการครอบครองแพงแพง แพงมากยอมรับเลย ภาษีที่ดินตรงเนี้ยแพงแพงจริง เราต้องเข้าใจนะครับ ใช่ไหม ซื้อไปแล้ว71ใช่ไหม2คู่เลยใช่ไหมเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม นั่นแหละนะครับ FC ใครจะไปให้ฟรีๆถามหน่อยนะครับ แล้วยิ่งเจ้าของก็ออกมาการันตีเลยว่าเขาไม่ได้ให้ฟรี <laughs> อย่างนี้จบเลยจะไปเถียงอะไรเขาล่ะ จะไปเถียงอะไรเขาได้ ไม่มีเลยคุณคณิษฐาใครจะมาเสน่หาให้แอดไปถามหน่อยนะครับไม่มี ไอ้ที่เขาได้กันโครมโครมอยู่แต่ก่อนเนี่ยเห็นไหมแอดเคยได้ไหมไม่ได้ เขาก็เสน่หาคนอื่นไง <laughs> คนอื่นเขามีเสน่หาอยู่นะแต่ ก็ไม่ได้เยอะหรอก มันเป็นของนอกกายเล็กๆน้อยๆแหละนะครับก็ว่ากันไปอย่างโต๊ะตู้เตียงผ้าห่ม ชุดนอนอะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะมากมายรถนะครับก็ได้กันไป ก็คือเสน่หาอันนั้นใช่อันนั้นมันสมเหตุสมผล FC เพราะอะไรมันเป็น สินทรัพย์ที่มันไม่แพงมากมันก็ถือว่าเป็นเสน่หาได้ให้โดยใจเสน่หาไม่มีปัญหาใช่ไหมไม่มีแต่ถ้ามันเวอร์วังอลังการเกินไปนะมันไม่ใช่ ซื้อรถให้คันหนึ่งเนี่ยไม่มีปัญหาครับได้เลยพอได้อยู่ถ้ามันไม่แพงเกินไปนะโอเคพอได้อยู่มันสมเหตุสมผล แต่ถ้ามันเยอะเกินไปมันเวอร์อลังการเกินไปมันไม่มีใครหรอกเสน่หาอะไรขนาดนั้น <laughs> ญาติก็ไม่ได้เป็นนะครับนะทำงานก็ไม่ได้ทำให้ จะเอาอะไรนักหนานะครับใครจะมาให้ฟรีๆถามหน่อยของฟรีมันไม่มีหรอกมีอยู่แต่มันน้อยมูลค่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ใช่ครับมันก็อย่างนั้นแหละนะครับ อยู่แบบนี้แหละ เสน่หาอันตรายใช่ไหม คือ FC นะไอ้พวกนี้เอามายกให้แอดก็ไม่เอานะ ถูกไหมแอดจะดูก่อนว่าที่คุณเอามาให้ฉันน่ะ เบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยมันจะ มีผลกระทบมาหาหรือเปล่าเราต้องดูก่อนนะ FC นะไม่ใช่ว่าเอาของเขาไปมั่วนะไม่ได้นะ เขายัดของผิดกฎหมายให้อันนี้เขาเรียกว่ายัดของผิดกฎหมายให้ FC ถ้ายัดของผิดกฎหมายให้มีแต่ซวยกับซวย สวัสดีคุณสุชีพด้วยนะครับ รางวัลที่หนึ่ง ให้มา 10,000 นะโอ้ยขอให้สมพรปากเถอะ <laughs> นะ ให้ถูกแล้วกันนะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะโอ้โหนะอย่าว่าแต่ 10,000 แล้วมันเด็กๆไปนะอย่างนั้น เดี๋ยวจ้างลำในสวนยางเลยนะ ลำ3 วันไปเลยนะเป็นแบบนั้นเลยนะ กกอกอากาศเย็นๆอยู่นะครับอากาศเย็นอยู่ คือคนเราเนี่ยมันต้องมีตรรกะใช่ไหมมีสมเหตุสมผลใช่ไหมถ้าอันไหนมันไม่สมเหตุสมผลเนี่ย เราจะไปดันทุลังไปก็ไม่ได้นะไม่มีใครเขาเชื่อสังคมเขาไม่ได้โง่นะเขาไม่ได้กินหญ้านะ FC นะแอดบอกได้เลยสังคมไม่ได้กินหญ้านะทุกคนก็ดูออกอันไหน มันจริงอันไหนมันไม่จริงอ่ะใช่ไหม ไม่ใช่ว่าจะเชื่อเวลาเขาพูดมาก็เชื่อเข้าไปอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่ไง <laughs> มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นมันต้องดูสมเหตุสมผลหรือเปล่านะ จ้างลำ9 รอบเลยล่ะ <laughs> มันไม่มีปัญหาเลยถ้าถูกจริงๆมีอย่างเดียวก็นะที่มีปัญหาอยู่ก็คือ มันไม่ถูกแต่ถ้ามันถูกอะปัญหาตรงนี้มันหมดไปทันทีบอกเลย ไอ้ที่มันมีปัญหาก็คือมันยังไม่ถูกไง ถ้าถูกแล้วเนี่ยปัญหาตรงนี้ไม่เกิดหรอกมันไม่มีเกิดแน่นอน นะคนเราพูดง่ายมีเงินเนี่ย ปัญหามันไม่เกิดหรอกทำอะไรมันก็ดูง่ายดูดีไปหมด อายอยู่แล้วคุณใบย่าอายอายแอดเป็นแอดแอดก็ไม่เอาของเขาหรอก จริงๆ <coughs> ถ้าเขามาทวงแบบนั้นน่ะ สู้ไปก็แพ้แอดก็พูดได้ตรงเนี้ย สู้ไปก็แพ้เขา คุณจะไปสู้ไงเนี่ยเมื่อ คุณเอาเงินเขาไปเฉยๆอย่างเงี้ยคุณเอาของเขาไปเนี่ย คุณไม่คืนเขาเนี่ย คุณก็ผิดแล้ว เขาไม่ได้ให้นะคุณจะไปอ้างว่าให้ได้ไงจนเมื่อเจ้าของเขาบอกเขาไม่ได้ให้ คุณจะไปอ้างว่าให้ได้ยังไง เสน่หาอะไร เออ ญาติเขายังพูดเลยว่า ให้ญาติไม่ดีฝ่าเหรอ <laughs> เห็นไหมให้ญาติเขาไม่ดีฝ่าหรือจะไปให้ใครคนอื่น งานก็ไม่ได้ทำให้ เออ ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันขนาดนั้น เห็นไหมนะเขาก็ยังพูดอยู่ เออ ยิ่งพูดยิ่งเข้าตัวเอาพูดง่ายๆพูดไปก็เข้าตัวไปอย่าคิดว่าถือกฎหมายไว้ในมือนะครับ จะทำแบบนู้นแบบนี้จะชี้ผิด ให้เป็นถูกชี้ถูกให้เป็นผิดได้นะไม่ได้นะ FC มันขึ้นสู่ขบวนการศาลท่านก็มองเห็นอยู่แล้วว่าไหนผิดถูก ถูกไหมคุณจะไปเบี่ยงเบนคุณจะไปแก้ไขนู่นนี่นั่นไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่เลยนะ FC แอดบอกเลยยาก ในเมื่อมันผิดไงหลักฐานก็มีถูกไหมสัญญาก็ยังมีอีกโอ้โหอันนี้ไปกันใหญ่เลย FC <laughs> ไปกันใหญ่สัญญาก็มีโอ้ตายเลยนะมันยิ่งกว่าเวรกรรมตามทันอีก FC สมัยก่อนทำกับญาติพี่น้องไว้ยังไงถูกไหมไอ้ที่หนักหนาที่สุดก็คือบิดอนมารดานี่แหละนะครับบิดอนมารดานี่แหละ ก็คืออันเนี้ยก็เกินไป บอกตรงว่าก็เกินไปทำอะไรไม่คิดนะครับแอดเคยพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้วว่าใครทำกับให้พ่อแม่เสียใจพ่อแม่ลำบากใจเนี่ยไม่มีใครที่จะเจริญได้หรอกเพราะว่าอะไรมันเป็นวิบากกรรมนะจะชั่วจะดีนั้นก็คือผู้ให้กำเนิดนะ FC นะแอดบอกได้เลย จะชั่วจะดีก็เป็นผู้ให้กำเนิด เป็นผู้ที่มีพระคุณสูงสุดแล้ว บอกง่ายๆ สูงสุดแล้ว ไม่มีใครที่จะไม่มีใครจะมีบุญญาธิการหรือมีบุญคุณได้มาก เท่ากับพ่อแม่หรอก เพราะเขาสร้างให้เราเกิดขึ้นมา ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีเราเอาพูดแค่นี้ ถูกไหมไม่มีเขาก็ไม่มีเรา เพราะว่าเราจะเกิดมาได้ก็เพราะต้องมีเขาสองคนนั้นนะด้วยวิธีอะไรต่างๆก็แล้วแต่ จะบอกว่าจะเกิดมาจากนุ้งยังไงไม่สนใจในเมื่อเขาสามารถทำให้เราเกิดมาได้ นั่นก็คือผู้มีพระคุณอันใหญ่หลวงที่สุดแล้วแล้วจะไปตำหนิไปว่าเขาไปด่าเขาอย่างเงี้ยนะแล้วไปให้คนอื่นมาด่าอย่างเงี้ย FC มันใช่ที่ไหนอ่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่หรอก FC เพราะฉะนั้นน่ะ วิบากกรรมอันนี้แหละ แอดบอกได้เลยวิบากกรรมเนี่ยมันหนักหนาสาหัสถึงแก้ไม่ได้จริงๆแก้ยากมาก แก้ไม่ได้หรอกเพราะว่าทำไว้เยอะ ให้คนอื่นมาด่านู่นนี่นั่นแล้วถามว่า ทางเอาพูดง่ายๆนะแม่นอกไส้จะช่วยได้ไหมถามแค่นี้มันก็ไม่ได้ ไม่มีทางนะ โอกาสจะช่วยไม่มีทาง มีแต่เขาแค่ให้กำลังใจเฉยๆแหละ สู้ๆนะ สู้ๆนะลูกสู้ๆนะ แค่นั้นเอง FC ช่วยอะไรได้ไหมไม่ได้สร้างปัญหาให้ไว้แล้วก็ช่วยไม่ได้ ปัญหาสร้างให้ไว้แล้ว เล่นงานให้คนอื่นให้ไว้แล้วแต่ว่า ไม่สามารถจะไปแก้ปัญหาให้คนอื่นได้แก้ให้ใครก็ไม่ได้ตัวเองก็ยังแย่ นะมีลูก ผู้หญิงก็แย่ลูกผู้ชายก็ยังแย่อีก <laughs> แย่อีกดูสิ FC พูดง่ายว่า บาปกรรมนี้นะหนานักนะครับ ใช่ครับผมนะครับ หนักเลยหนักเลย นะ ลูกผู้หญิงก็แย่ลูกผู้ชายก็แย่ <laughs> นะดีๆทั้งนั้นตอนแรกแอดคิดว่าผู้ชายเขาน่าจะดีอยู่นะโอ้ทำเพื่อสังคมนู่นนี่นั่นเอาไปเอามาเฮ้ยมันก็ไม่ใช่แล้วนี่หว่า เริ่มบิดเบี้ยวเริ่มเอียงแล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว คนเรานี่ดูกันแค่หน้าตามันยังไม่พอนะ FC มันดูที่การกระทำนะแอดว่านะเอาจริงๆนะ ดูแค่หน้าตารูปร่างบุคลิกเนี่ย นะหรือว่าดูที่ พูดง่ายการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้เลย FC ไม่ได้เลย มันดูที่การกระทำดีกว่า ถูกไหมการกระทำนี่แหละเป็นฟ้องที่สุดว่าดีไม่ดี ใช่ไหมมันทำอะไรไม่ได้ FC แอดบอกได้เลย มีลูกก็แย่นะ <laughs> สอนลูกยังไง สถานการณ์เนี่ยลูกเนี่ยจวนเจียนจนเจียนจนไปจนอยู่นะสอนลูกยังไง ให้ลูกเข้าปิ้งไปหมด นะ อย่างเงี้ย FC ดูสิ ถ้าคิดว่าลูกทำไม่ถูกตรงไหนยังไงอ่ะแม่ก็มีสิทธิ์เตือนสติลูกได้นะแอดพูดนะ ถ้าแม่คิดว่ารักลูกจริงๆอ่ะเห็นลูกทำผิดเนี่ย ก็เตือนสติเขาไป บอกห้ามยับยั้งเขาไว้ไม่ให้เขาทำ อันนี้แม่ส่งเสริมลูกอย่างเดียวเลย อันนี้ก็ถูกอันนู้นก็ถูกไม่เคยผิดสักเรื่องนึง ลูกก็เข้าใจว่าที่แม่ ส่งเสริมน่ะมันเป็นเรื่องถูกทั้งหมด ตายแล้วอย่างเงี้ย ใช่ใช่ หลายอย่าง FC แอดบอกเลยหลายอย่างที่ลูกทำผิดเนี่ยแม่ส่งเสริมแม่ไม่เคยกล่าวอ้างว่าลูกเลย มีแต่ไปว่าคนอื่นที่ว่าลูกเขา ตำหนิลูกตำหนิคนอื่นว่าลูกเขา ลูกเขาทำผิดจ้าๆเนี่ย ยังเถียงช่วยลูกเลยเขาเรียกว่ารักลูกไม่ถูกทางนะเนี่ย <laughs> ลูกถึงได้เป็นอย่างนั้นนะ ใช่ไหมลูกถึงได้เป็นไง ลูกเขาเข้าใจว่าที่ทำมาเนี่ยถูกทุกอย่างถูกทุกเรื่อง กอดมรณะไง <laughs> กอดนี้สำคัญชะไหนใช่ไหม กอดนี้กอดที่ไรอ่ะประเด็นมาตลอดประเด็นเข้ามาตลอด FC ลองคิดดู อะไรมันจะได้ขนาดนั้นนะ FC ชีวิตนี่ลำบากแท้ มีลูก <coughs> ก็เข้าปิ้งหมด <coughs> เอาจริงๆมีลูกก็เข้าปิ้งหมดโดนคดีความโดนนู่นโดนนี่ไปทั่ว แอดไม่รู้หรอกนะว่ารวยมากน้อยแค่ไหนหรือรวยหรือเปล่านะครับนะตอนหลังๆนี้เขาไม่ได้โชว์แล้วนะแต่ก่อนเขาโชว์อยู่ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโชว์ให้เห็นแล้วว่ารวย ไม่ได้โชว์แต่ก่อนโชว์ให้เห็นอยู่ รวยนู่นรวยงั้นรวยอย่างนี้โชว์ เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว ไม่โชว์ให้เห็นแล้ว FC ไม่กล้าโชว์แล้วโชว์ไปก็เข้าตัวเองหมด เพราะว่าเขา ถ้าเขาสอบถ้าเขาอะไรลงไปลึกเนี่ย เขาก็จะดูทรัพย์สินอีกงานนี้จะงอกเข้ามาอีก <coughs> งานนี้จะงอกเข้ามาอีกนะ เดี๋ยวเขาตรวจสอบอีกนะ รวยเยอะเกินไปก็ไม่ได้นะ FC นะ มันต้องสมเหตุรวยแบบสมเหตุสมผลเนี่ย รวยพอประมาณนะรวยพอประมาณอย่าโชว์นะ คนที่โชว์ของอ่ะ อยู่ในคุกหมดแล้ว FC <laughs> คนที่เขาโชว์ของอยู่อ่ะอยู่ในคุกหมดแล้ว นะไปพักผ่อนอยู่ข้างในไปเที่ยวฮ่องกงกันหมดแล้ว FC ก็เห็นนี่การโชว์เป็นยังไง โชว์ในสิ่งที่ถูกต้องก็ไม่มีปัญหา แต่โชว์ในสิ่งที่ไม่ถูกนี่สิประเด็นเยอะ FC สุดท้ายนั่นแหละนะครับ FC นะมันก็ต้องสู้ไปตามกระบวนการนะครับสู้ไปตามกระบวนการ แล้วก็ เขาเริ่มรู้แล้ว FC นะครับ ใช่ใช่นะครับ นั่นแหละนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นนะกินหรูอยู่แพงนะ ก็จะเป็นแบบนั้นนะ เขาคิดว่าเขาอยู่เหนือคนอื่นแล้วไง FC เขาคิดว่าเขาอยู่เหนือคนอื่นแล้วเขาก็เลยลอยลำไงเขาก็เลยคิดว่า คนอื่นนะ เทียบเขาไม่ได้แล้วเขาก็จะเป็นแบบนั้น เขาก็เลย ทำอะไรก็ได้ ไม่เคยผิด นะ ทำเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ไม่เคยผิดสักเรื่อง หลายๆเรื่องที่ผ่านมาก็ไม่เคยผิดสักเรื่อง มีแต่ถูกแล้วก็ทุกคนก็สนับสนุนเขาทุกคน ผิดหรือถูกก็ถูกหมดอ่ะไม่ว่าผิดตรงไหนก็ถูกหมด ทำยังไงก็ถูก เขาเลยเชื่อว่าเขาไม่เคยทำผิดเลย เห็นไหม เขาเลยเชื่อตัวเขาเองว่าเขาไม่เคยทำผิดอะไรเลย มันก็เลยกลายเป็น ความไอ้นี่ไปนะก็คือ ความพึงพอใจตัวเองไปว่าตัวเองไม่เคยทำผิดแล้วก็ทำถูกทุกเรื่องเพราะว่าแม่ก็ไม่เคยตักเตือนเลยแม่ไม่เคยบอกว่าเฮ้ยหนูอย่าไปทำนะหนูมันผิดนะลูกอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เคย มีแต่ มึงมาว่าลูกกูโน่นนี่นั่นนะโมโหแทนลูกอีก <laughs> สุดท้ายเป็นยังไงอ่ะ เขาก็ด่ากันสิด่าทั้งบ้านทั้งเมืองเลย โอ้แย่ FC นะ ลำบากแบบนี้บอกง่ายๆ FC โอ้ยมันจะมาได้ยังไงมันจะมาช่วยอะไรได้ <laughs> นะ มันจะมาช่วยอะไรเขาได้มาพร้อมผู้ใหญ่ใครอะผู้ใหญ่บ้านที่ไหน ในเมื่อบทบัญญัติมันเขียนเอาไว้หมดแล้วคุณจะไปแก้กฎหมายตรงไหนอยากจะถามคุณใหญ่แค่ไหน โอ้ยขี้โม้ สมัยก่อนมันก็บอกว่าจะพาใครมานะ พาใครมาวะ พาในซอเขาจะพาในซอมา <laughs> แล้วเป็นไงอ่ะ ไม่เห็นมาเลยนะ FC ไปเชื่อคนพวกนู้นอ่ะนะ แอดเคยเชื่อมาหลายครั้งแล้วมันก็ไม่เคยเป็นจริงสักครั้งหนึ่งนะ บอกจะมานู่นนี่นั่นอันนู้นอันนี้จะทำอย่างงู้นทำแบบนี้สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ โอ้ยไปเชื่ออะไรมันนะครับไปเชื่ออะไรมัน เชื่อมันก็ไม่ได้แล้วนะครับ มันไลฟ์สดบอก <laughs> มันจะไปช่วยอะไรได้เมื่อเจ้าหน้าที่เขาพูดไปแล้ว อันไหนผิดถูก มันจะไปแก้ยังไง อันนั้นมันเท่ากับแก้กฎหมายนะ จะบอกไว้เลยอ่ะ เอาจริงๆ มันแก้ว่ามันไม่มีทางมาหรอก แล้วจะมาเพื่ออะไร มันจะมาช่วยอะไรได้ ไม่มีทาง ในเมื่อกฎหมายมันเป็นมาแบบนั้น แอดไม่เคยเห็นใครจะมาเปลี่ยนแปลงกฎหมายได้นอกจากเขา เข้าครม.เปลี่ยนกฎหมายใหม่เข้าครม.ถ้าทำแบบนี้ได้ FC นะ นายทุนนี่ยิ้มเลย แอดบอกได้เลยนะ ถ้าทำแบบนี้ได้นะ นายทุนนี่ยิ้มกลิ่มเลยนะ แยกเขี้ยวเลย <laughs> หวานกรอบ เห็นไหม มันไม่มีหรอก FC อย่าไปเชื่อใครนะครับ ไม่เคยเชื่อเลยคนพวกนี้ ไม่มีประโยชน์ ใช่ครับผม แอดไม่เคยเชื่อเลยนะว่าเขาจะทำให้ฟรี นะครับ แอดไม่เคยเชื่อเลยว่าเขาจะทำให้ฟรี เขาก็มี เรื่องราวที่สะท้อนกลับไปยังไงนะ มีคนโอนให้ มีจากคนต่างประเทศโอนให้นู่นนี่นั่น เยอะแยะมากมาย <coughs> ที่มีเรื่องแต่ก่อนเนี้ยนะครับ เขายังไม่ได้ชี้แจงอะไรเลย แล้วปัจจุบันนี้เราก็ไม่เชื่อเขาแล้ว เขาเป็นคนแบบนั้นเราจะไปเชื่อเขาได้ยังไง แค่ตรงนี้เราก็รู้แล้วนะเรารู้อุปนิสัยแล้วล่ะ เรื่องนี้เปิดเผยขึ้นมาเรายิ่งรู้ใหญ่ ตอนแรกเราคิดว่าเขาเนี่ย ก็เป็นคนดีหนึ่งในสังคมแล้วว่า เพราะว่าเขาชอบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ใช่ไหม เราก็คิดว่าเขาเป็นคนดี แต่ไม่ใช่ มันไม่ใช่แหละ เขาพยายามฟอกตัวเขาเอง พูดง่ายๆ หลายคนที่เขาออกมาเปิดเผย ความเป็นจริงเนี่ย มันก็เด่นชัดอยู่แล้ว เราไม่ต้องพูดเยอะแล้วเรื่องพวกนี้นะ วิถีของเขาน่ะ เดินไม่สวยแล้วล่ะ ทางเดินของเขาไม่ค่อยสะดวกแน่ๆ แอดบอกได้เลย ทางเดินของเขานะไม่สะดวกแล้ว ต่อไปก็จะเดินเดินด้วยความยากลำบากแล้ว ถนนเริ่ม มีขวากหนามนะครับ มีอุปสรรคเยอะแยะมากมายแล้วคราวนี้ <coughs> การกระทำของเขาเองทั้งนั้น FC ไม่มีใครทำ มีแต่เขาทำตัวเขาเอง แบบนั้นเลย มันใช่เลย แบบนั้นเลย FC เขาทำของเขาเอง ถือว่าช่วยไม่ได้จริงๆ ใช่ครับผม <coughs> แอดไม่เคยเชื่อใครเลยนะ ก็ไม่ได้เชื่อเขาเลยนะครับ พอเรารู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินทองทองอะไร มีเถียงกันโน่นนี่นั่น แอดก็เลยรู้แล้ว โอ้ เขาเป็นแบบนั้น เราถึงไม่ได้ไอ้นั่นสนใจเขาไง เขาจะมาทำอะไรให้คนฟรีๆ แอดอยากจะถาม ใช่ไหม ไม่มีหรอกที่เขาจะทำให้ฟรี ไม่มีหรอก ไม่มีสักอย่างหรอกที่จะฟรีๆ มันไม่มี ยาก เออ ยาก ยาก แอดบอกเลย ยากมาก ยากจริงๆ ไม่มีฟรีในโลก ไม่มีของฟรีจริงๆ <coughs> มีแต่พูดข้างหลัง หลังไมค์นะ มันชัดเจนอยู่แล้ว หลังไมค์ ใช่ โดนไปเยอะ แหม ขอให้บอกว่ามาช่วยช่างใหญ่เถอะ ถูกไหม FC พร้อมที่จะให้ทุกเมื่อ ทุกคนเลย ใครที่มาช่วยช่างใหญ่ FC พร้อม พร้อมเลย ใจนี่เกินร้อยจริงๆ FC ให้หมดอะ ขอบอกว่ามาช่วยช่างใหญ่ เออ เห็นไหม เขาก็มาเลย ช่วยเลย โอ้โห เงินทั้งนั้น เออ อยากมีค่ารถ ค่าอยู่ ค่ากิน ค่านู่นค่านี่ ให้หมดอะ ใช่ครับผมนะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว มันบ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริงไงป้าจิ๊บ มาบ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริงมันเป็นแบบนั้น เราก็ต้องเห็นไปตามความเป็นจริงนั่นแหละ เออ เราจะไปกล่าวหาจะไปว่าไม่ได้ นั่นคือความจริงเราต้องยอมรับ ถูกต้องนะ เป็นแบบนั้นแหละนะครับ เออ ปากก็พูดได้ ใครก็พูดเป็น ใครก็พูดได้ ใช่ไหม แต่พอมันไม่สมดังใจตั้งเอาไว้เนี่ย มันก็ไป เผ่น เออ ง่ายๆ เผ่น ไม่มีใครเขาจะเต็มใจช่วยแบบฟรีๆ เอาหยาดเหงื่อแรงกายเข้าสู้แบบฟรีๆ อย่างนี้ไม่มี FC สบายใจได้ มันไม่มีหรอก ไม่มีแน่นอน รับรองได้นะ